ยัตนะฮะบะยัตนะฮะ
ครับอืม
พี่น้อง
ครับคนพูดนี่อายะตุลลอฮ์นะไม่ใช่คนธรรมดานะฮะ
ใช่
ครับ
ฟังนะ
ครับ
ตะฮัจญุดเนี่ยสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ท่านก่อนที่ก่อนที่จะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะรับละหมาดเนี่ย
อืม
ตะฮัจญุดเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านนบีทำอย่างอย่างสม่ำเสมอเลย
ก่อนที่จะมีวาญิบนะ
ก่อนที่จะมีฟัรดูห้าเวลาเนี่ย
ครับอืม
ตะฮัจญุดเนี่ยเป็นการละหมาดกลางคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งเป็นวาญิบด้วย
ครับ เป็นวาญิบสำหรับ
เดิมเป็นวาญิบนะฮะก่อนที่จะมาฟัรดูเนี่ย
เดิมเป็นวาญิบ อืม
นะ
อืม
เริ่มเริ่มต้นด้วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในซูเราะตุลมุดัสซิรมุซัมมิลนะ
ครับ
กุมิลไลละอิลลากอลีลานิศฟะฮูอวินกุสมินฮุกอลีลาเอาซิดอะลัยฮิวะรัตติลกุรอานตัรตีลา
อืม
นะในซูเราะตุลมุซัมมิล
ครับ ครับ
อันนี้พูดถึงละหมาดตะฮัจญุดนะฮะ
ครับอืม
แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ใช่ใช่
เป็น เป็นอะไรท่านเนี่ยละหมาดตะฮัจญุดอย่างสม่ำเสมอ
อืม
อย่างสม่ำเสมอแม้ว่าแม้ว่าหลังจากนั้นตะฮัจญุดเนี่ยเป็นเป็นอิบาดะห์ที่สุนนะห์
อืม
แต่ความดีงามในตะฮัจญุดเนี่ย
ครับ
ยังคงสุดยอดอยู่เพราะเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถูกยกเลิก
อืม
คำสั่งยังคงมีอยู่ในอัลกุรอานนะในในในซูเราะตุลมุซัมมิลเนี่ย
ครับ ครับ
กุมิลไลละอิลลากอลีลาจงลุกขึ้นตื่นนะ
อืม
ตื่น ยืนละหมาดในกลางคืนเว้นแต่เล็กน้อยสำหรับพักผ่อน
อืม
กุมิลไลละนิศฟะฮูอวินกุสมินฮุกอลีลาเอาซิดอะลัยฮิวะรัตติลกุรอานตัรตีลานี่คืออายะห์อัลกุรอานที่ว่าด้วยการละหมาดกลางคืน
อืม ครับ อืม
ละหมาดกลางคืนคือละหมาดอะไรอ่ะก็คือตะฮัจญุดนะฮะ
ครับ
แล้วถ้าหากบอกว่าการ ร้องไห้เพื่ออิหม่ามฮุเซนประเสริฐกว่านมาซตะฮัจญุดนั่นเท่ากับว่าคนที่ไปร้องไห้เพื่ออิหม่ามฮุเซนทำสิ่งที่ประเสริฐกว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำ
ทำ อืม
เอายุ่งเลยสิ
อืมครับ คือไปยืนร้องไห้ให้อิหมัม
อ่ายืนไปยืนร้องไห้ให้อิหม่ามนี่ประเสริฐกว่าละหมาดตะฮัจญุด
อืม
แล้วท่านนบีเคยเคยมีไหมท่านนบีไปยืนร้องไห้ให้ท่านฮุเซน
อืมไปยืนยังไง
งั้นถ้าหากเออ
ครับ
อ้าว
อ๋อเพราะ ถ้าฮุเซนเสียชีวิต
ฮุเซนเสียชีวิตหลังจากท่านนบีแล้ว
เออ
อ่า
ครับ
แต่ว่าท่านนบีรู้ไงว่าท่านฮุเซนรู้ล่วงหน้าไง
อ๋อรู้ล่วงหน้า อืม
แล้วท่านนบีไม่มี แล้วมีคำพูดของท่านนบีไหมในลักษณะนี้เพราะอย่าลืมว่าการกระทำต่างๆที่จะได้ผลบุญได้ความประเสริฐอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นคำสั่งใช้หรือว่าแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไว้
อืม สลาม ครับ
หรือเป็นค่าของชีอะห์ก็คือต้องต้องต้องมีที่มาจากอิหมัม
อืม ครับ
ผมแยกนะนี่นี่ผมผมเนี่ยรับผิดชอบคำพูด
อืม
ของเราเนี่ยต้องเป็นคำสั่งหรือมีแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงจะถือว่าอิบาดะห์นี้ประเสริฐจริงหรือไม่ประเสริฐแค่ไหน
สลาม ครับ
ของชีอะห์นี่มันต้องเพิ่ม
ครับ
ต้องมีบทบัญญัติจากอิหมัมมีคำพูดของอิหมัมไหมฮะที่บอกว่าการร้องไห้ให้กับอิหม่ามฮุเซนประเสริฐกว่าละหมาดตะฮัจญุดถ้ามีอันนั้นของของคุณไป
อืม อืม อืมก็มี อืม
ของคุณไปแต่คุณจะมาโยนว่าอ่ะซุนนีต้องเชื่อแบบนี้ด้วยนะไม่ได้
ครับ อืมครับ
ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ความเชื่อของซุนนี
คือจะมาโยนบอกว่าอาบน้ำละหมาดต้องมีวิริยะถ้าไม่มีวิริยะเนี่ยอาบน้ำเล่นๆเอออันนั้นก็ของคุณก็คุณก็ทำไป
เออ เออ ใช่
นะไม่เกี่ยวกับเราร้องไห้ให้อิหมัมเอ่อประเสริฐกว่าตะฮัจญุดอันนั้นก็คุณก็ไปร้องไห้ไป
ร้องไห้ไป
ส่วนเราก็ละหมาดตะฮัจญุดไป
เราก็ยังเราก็ยังคงเชื่อ
ครับ
ยืนยันนะยังคงเชื่อว่าละหมาดตะฮัจญุดน่ะประเสริฐกว่า
ครับ
ร้องไห้ต่ออิหม่ามฮุเซน
ครับ
ร้องไห้ต่อฮุเซน
ครับ
นี่ผมพูดชัดนะ
อืม
คุณยืนยันว่าร้องไห้ต่อฮุเซนเนี่ยประเสริฐกว่าละหมาดตะฮัจญุด
อืม
เราอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ยืนยันว่าละหมาดตะฮัจญุดประเสริฐกว่าการร้องไห้ต่ออิหม่ามฮุเซน
อืมคุณก็ทำของคุณไปคุณจะไปร้องไห้คุณก็ร้องไห้ไป
ทำไป อ่าแค่นั้นเองนะ
นะ ครับนะครับ
ส่วนเอ้ยในหลักฐานไม่ต้องอ่ะเพราะ
คนละเรื่องอยู่แล้ว
พูดคนละเรื่องอยู่แล้วคนละความเชื่อกันอยู่แล้ว
คนละดุ้นอยู่แล้วคนละ
คนละคนละความเชื่อคนละแนวทางคนละ
คนละไม่มีอะไรเกี่ยวกันนะ
ไม่มีไม่มีเกี่ยวกันอ่ะ
ครับครับนะครับ
เพียงแต่ว่าในเมื่อคุณสวนมาแบบนี้ตะฮัจญุดเรามี
ครับ
แล้วคุณคุณเผยแพร่แบบนี้คนที่เป็นซุนนีเขาอาจจะเอ้ย
อืม ครับ
ว่าเราหรือเปล่า
อืม
งั้นขอสวนนิดนึง
ครับ
เราก็ขอยืนยันว่าละหมาดตะฮัจญุดประเสริฐกว่าร้องไห้
ครับ
ให้กับฮุเซนแน่นอน
อ่าความเชื่อเราเป็นแบบนี้แล้วก็บอกแบบนี้นะครับ
เป็นแบบนี้ โอเคจบนะ
โอเค
โอเค